กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on ตัวใหม่กันอีกแล้วนะฮะ ชื่อ add-on ว่า Realism Effect เป็น add-on ที่เพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆ แบบพวกสภาพอากาศเสียง บรรยากาศแล้วก็พวกเอฟเฟกต์ Nether อะไรอย่างเงี้ย The End นี่ฮะตามรูปก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูของจริงกันกดซื้อก่อนปึ๊บ ประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ชแวบพอเราเริ่มมาแล้วโอ้มีเอฟเฟกต์ลมมีเอฟเฟกต์ใบไม้ร่วง แล้วก็มีเมฆนะฮะแต่สิ่งที่ผมจะแนะนำ add-on พวกนี้ add-on พวกนี้ทั้งหลายแหล่เลยนะ เราต้องมาปิดเมฆเดิมๆของเกมด้วยนะฮะไม่งั้นมันจะเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่เนียนนะ โอเคให้เราไปที่ตั้งค่า นี่ฮะไปที่ตั้งค่ารอสักแป๊บหนึ่งโอเคพอเรามาที่ตั้งค่าเสร็จปุ๊บให้ไปที่วิดีโอ แล้วก็ ตรงไหนนะเมฆแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอดูนี่เมฆตรงนี้ให้เรากดปิดไป กดปิดท้องฟ้าไปด้วยก็ได้นะฮะ โอเค นี่ฮะพอเราปิดไปแล้วเมฆเหลี่ยมๆจะหายไปฮะจะเหลือแค่เมฆของ add-on หุ้ย อยู่ๆหมอกก็ลงเฉยเลยฮะ ก็ดูมีอะไรนะ โอเคฮะมีหมอกมีเสียงลมเอ้ยมีเสียงพวกเสียงนกแล้วหมอกก็หายไปดื้อๆอย่างนี้เลยฮะ เฮ้ยมีแสงแบบพวกแบบเหมือนแสงออร่าด้วยนะ ก็ไม่แย่มั้งเดี๋ยวผมพาไปดูฮะ แล้วก็ในสมุดมีอะไรในสมุดสามารถตั้งค่าเสียง อ๋อเสียง ธรรมชาติหรืออะไรเงี้ยเสียงสวรรณาโอ้ ก็คือเหมือนเป็นเสียงเอฟเฟกต์ตาม biome ต่างๆถ้าใครไม่ชอบก็กดปิดไปได้นะฮะ แต่ผมไม่ปิดหรอกเล่นเดิมๆแบบนี้ไปก่อน แล้วก็ Visual Effect อันนี้เหมือนเป็นเอฟเฟกต์ของไอเนี่ยเอฟเฟกต์พวกหมอกหรืออะไรทั้งหลายแหล่ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> น้ำปรับไปที่5เหมือนเดิมแล้วกัน โอเค แล้วก็อะไรเนี่ยแล้วก็อันนี้เป็นพวกหมอกนะฮะโอ้อันนี้คือเราสามารถเปิดปิดหมอกได้นะถ้าใครไม่ชอบ คือ biome ไหนถ้าเราไม่ชอบหมอกใน biome นั้นก็ปิดได้ฮะตรงนี้ มีฝนด้วยโอ้มีเอฟเฟกต์ฝนด้วยนะ แล้วก็อันนี้อะไรอะ สภาพอากาศอ๋อฝน หิมะแล้วก็ทะเลทรายเหรอ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ไหนดูซิ ฝนตกเดี๋ยวขอปรับฝนกันนะ ฝน ไหนฝน โอเคนี่ฝน ไหนดูซิ เอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเลย เอ๋ ไหนเอฟเฟกต์ฝนนะก็คือ ไม่มีแบบเหมือนพายุเข้าหรืออะไรอย่างนี้เลยเหรอ <chuckles> หรือบั๊กก็ไม่รู้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอปรับเป็นฝนตกธรรมดาฝนตกธรรมดา ไม่มีอะไรเลย <laughs> โอเคฮะ ปิดฝนแป๊บ ปลอดโปร่ง เอ้า พอปรับเป็นปลอดโปร่งแล้วท้องฟ้าแดง เนี่ยผมรู้สึกว่าสภาพอากาศมันไม่รู้สิมันแปลกๆไงไม่รู้ แต่เสียงเอฟเฟกต์อะไรก็ไม่แย่นะเสียงเอฟเฟกต์พวกเสียงเอฟเฟกต์นกลงนกร้อง ไหนลงไปดูใต้น้ำหน่อยไหนๆก็เจอน้ำแล้วเขามีแอนิเมชันไหมฮะ โอ้มีแอนิเมชันตอนตกน้ำนะฮะ แล้วก็มีแอนิเมชันที่เป็นแสงใต้น้ำนะ เฮ้ยไม่ใช่แอนิเมชันสิเอฟเฟกต์แสงใต้น้ำส่วนแอนิเมชันน่ะเหมือนจะเป็นแอนิเมชันเดิมๆของเกมนะ add-on ตัวนี้ไม่ได้มีแอนิเมชันเพิ่มขึ้นมาฮะ เขาเพิ่มอะไรมาอีกมั่งอะรู้สึกเหมือนจะเพิ่มคบเพลิงด้วยมั้ง ใช่ไหม เดี๋ยวลองหยิบคบเพลิงมา ส่องสว่างไหมอะ แล้วก็ปรับเป็นกลางคืนแป๊บนะเวลา กลางคืน นี่คบเพลิงส่องสว่างนะฮะ ใต้น้ำส่องสว่างไม่ได้ โอเคส่องสว่างได้แค่บนน้ำนะฮะนี่ ก็คือพวกคบเพลิงทั้งหลายแหล่ก็ส่องสว่างเทียนด้วยไหมอะ เทียนต้องจุดแต่มันจุด ยังไงล่ะสิ อ่ะ แคมป์ไฟถือแล้วไม่ติดนะแต่มันก็ไม่ควรติดแหละ <laughs> โอเคฮะ แล้วก็มีบล็อกอะไรที่เรืองแสงได้อีกบ้างนี่ อ่ะ นี่ไม่ติด ก็ประมาณนี้ฮะ โอ้นี่เจอเหมืองพอดีเลยฮะเดี๋ยวลงไปดู ไม่ใช่เหมืองสิเดี๋ยวลงไปดูแบบพวกถ้ำลึกๆหน่อย ว่าเป็นยังไงฮะ ไหนดูสิ โอ้ ลงไปได้อีกไหมอะ อ๋อมีเหมือนเป็นหมอกเขียวๆด้วยนะฮะ โอเค ก็บรรยากาศก็ดูหลอนใช้ได้เลยนะ เนี่ยเห็นเปล่า เฮ้ยคือบรรยากาศก็ดูหลอนใช้ได้อยู่ ข้างล่างแต่มันก็สวยแปลกๆเหมือนกันนะ โอเค เนี่ยครับ ข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ต่อมานี่ครับไบโอมใหม่พามาดูไบโอมใหม่ด้วยเลยแล้วกัน อ้อ เนี่ย บทจะมีพายุก็มีเสียงั้น แล้วเมื่อกี้นี้ดันไม่โผล่ครับคือเหมือนเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เลย นี่ครับอยู่ๆพายุก็โผล่ นี่ ไบโอมใหม่ เดี๋ยวขอปรับเป็นกลางคืนก่อนนะอยากเห็นเวลากลางคืนเป็นยังไงอะ โอ้บรรยากาศดูหลอนใช้ได้อยู่นะฝนตก และเป็นกลางคืนจริงๆไม่ต้องฝนตกก็หลอนอยู่นะไบโอมใหม่อะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอปิดสภาพอากาศ ฝนตก โอเค อ้าว ปิดฝนปิดฝนสิ โอเค กดปิดฝนแต่ฝนไม่ปิด <chuckles> อะไรครับเนี่ย เสียงฝนดังมากเลยอะ โอ้ คือรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไรนะ ที่ต่างก็คือพวกเอฟเฟกต์เนี่ยแหละครับ เห็นไหม จริงๆอะ ถ้าเขาเพิ่มหมอกอะเพิ่มหมอกผมว่าบรรยากาศน่าจะดูหลอนกว่านี้นะ แต่อันนี้ก็คืออย่างที่เห็นเลย มีแต่เสียงลม ก็แปลกดีครับมีแต่เสียงลมเดี๋ยวผมขอปรับเวลาไปตอนเช้าก่อนนะ อะตอนเช้าตอนเช้าก็สลัวๆครับ เขามีเอฟเฟกต์เขาไม่ใช่สิเขามีเสียงบรรยากาศแค่นี้เองเหรอ เหมือนก็จะมีแค่นี้จริงๆนะพวกเสียงบรรยากงเสียงบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีหมอก เสียดายอะ ถ้ามีหมอกลงผมว่าบรรยากาศจะดูน่ากลัวกว่านี้ แต่ดันไม่มีหมอกลงฮะ แล้วก็ add-on นี้ไม่มีแสงอาทิตย์นะฮะ ไม่มีแสงอาทิตย์แบบแยงตาเหมือน Realism ของเจ้าอื่นอะ แยงตามันอธิบายไม่ถูกอะ คือปกติเวลาผมปรับเวลาเที่ยงแล้วมองไปที่พระอาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแสงแบบ สาดมาที่ตาเราอะ แล้วก็ ถ้าสังเกตอะ มันจะมีแค่แสงออร่านะ ไม่มีพระอาทิตย์ พระอาทิตย์หายไปไหนก็ไม่รู้ฮะ ก็แปลกดีฮะ แล้วหมอกนี่ก็อยู่ๆก็มา เมื่อกี้นี้ตอนผมเข้าไปใน Pale Garden มันไม่มีนะ อ่ะ หายซะงั้น อะไรครับเนี่ย เนี่ย ในเนี้ยควรจะมีหมอก อ้าว อยู่ๆหมอกมันก็กลับมา อ่ะ อะไรครับเนี่ย นี่ฮะ อ่ะ หายอีกแล้ว คือดูดิ เดี๋ยวหมอกมา เดี๋ยวหมอกหาย อะไร เนี่ย แล้วหมอกก็กลับมา ผมนี่เกาหัวแก๊กๆเลยเนี่ย อะไรครับเนี่ย คือ ผีเข้าผีออกมากเลยฮะ แอดออน ตัวนี้ <laughs> เนี่ย แล้วก็หมอกหายอีกแล้ว อะไรอ่ะ อ่ะ กลับมาเฉย อะไรอ่ะ คืออันนี้ผมไม่เข้าใจนะ คือเหมือนมัน หลอนน่ะ คืออยู่ๆหมอกก็มา อยู่ๆหมอกก็หาย แปลกดีฮะ ต่อไปไปดู Nether กันบ้างดีกว่าฮะ โอ้ เฮ้ย Nether ค่อนข้างดูดีกว่า โลกปกติอีกนะ ดูดิ Nether สวยนะ โอเค Nether ไม่แย่ฮะ เอฟเฟกต์อะไรดูดีเลยฮะ เอ๊ะ ไม่มีรูปไม้กางเขนด้วยอะไรเนี่ย โผล่มาจากไหนเนี่ย กลางท้องฟ้าเลย โอเค ไปกันต่อ เอฟเฟกต์ใน Nether ดูดีแฮะ เอฟเฟกต์ใน Nether ไม่แย่นะฮะ เปลี่ยนตามบรรยากาศไหมอะ ไม่นะ ไม่เปลี่ยนอะไรมากมายเท่าไหร่แฮะ เอาจริงๆนะ คือเขาบอกว่าเพิ่มเสียง เพิ่มเสียงเอฟเฟกต์บรรยากาศ แต่ผม ไม่รู้ผมรู้สึกเฉยๆกับ เอฟเฟกต์บรรยากาศของ add-on ตัวนี้มากเลยอะ ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเป็นพิเศษ หรือเพราะออกมาเยอะกันเกินก็ไม่รู้นะ ผมเลยเริ่มรู้สึกว่ามันเฉยๆแล้วน่ะ ถามว่ามันดูดีไหม มันก็ดูดีแต่ พอออกมาเยอะๆมันเริ่มไม่ว้าวแล้วอะ คือถ้าลองตัวนี้ออกมาก่อนหน้านี้ อาจจะว้าวกว่านี้ก็ได้นะ แต่ดันออกมากันเยอะมาก 4-5 ตัวได้แล้วมั้ง เนี่ย สวยนะ แต่ ไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรสักเท่าไหร่นะสำหรับผมอะ และเสียงเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่รู้อะผมคิดว่ามันจะทำมาดีกว่านี้ แต่ก็นะ อาจจะตามราคาก็ได้อะ โอเค Nether ก็ประมาณนี้ฮะ ไป เดี๋ยวเราไปดู The End กันดีกว่า โอ้ มีเหมือนแสงออร่าด้วยแฮะ นี่ฮะ มีเหมือนแสงออร่า ไป เราโดดลงไป ไปดู The End กัน ไหนดูสิ โอ้ มีเหมือนออร่าสีม่วงๆฮะ ก็ดูสวยดีฮะ ถ้าออกมาเร็วกว่านี้ <laughs> อย่างที่บอกฮะ คือรู้สึกว่ามันออกมาช้าไป ออกมาตอนที่ แอดออนแนวเนี้ยมันเยอะแล้วอะ คนก็รู้สึกว่าน่าจะคิดเหมือนผมกันเยอะว่ามันเยอะเกินไปจนรู้สึกว่า มันเฉยๆอะ เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่หรอก แต่ มันมีตัวให้เทียบเยอะเกินไปอะ เอาจริงๆนะ ผมรู้สึกธรรมดาแบบเฉยๆเลยอะ <laughs> ไม่ได้รู้สึกพิเศษหรือว้าวอะไรสักเท่าไหร่ฮะ แอดออนตัวนี้ โอเคครับผมสำหรับ Add-on Realism Effect ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม และก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับผม ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย